สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่ไหนครับวันนี้
เราอยู่ร้าน Family Film ประดับยนต์ค่ะ อยู่ ข้างๆโรงเรียนคลองเกลือ อยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะเลยค่ะ
อ๋อโอเค ก็ที่นี่นะเป็น ลามิน่า Exclusive Shop ด้วยนะครับ ก็พอดีเนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องฟิล์มกันเยอะ เขาฝากมาถามนะครับ อยากจะรู้ว่าเออที่เนี่ยเนี่ยลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ติดฟิล์มอะไรกัน
ติดฟิล์มลามิน่าเลยค่ะ ที่ติดกันเยอะสุด มาถึงก็มาถามฟิล์มลามิน่า
อ๋อ แล้วแล้วแล้วลามิน่าเนี่ยดีกว่าที่อื่นยังไงครับ
ดีกว่ายี่ห้ออื่นตรงที่ว่าการกันความร้อนจากแสงแดดได้จริงตามที่มีการทดสอบ แล้วก็อายุการใช้งานอยู่นาน หลาย ๆ ปีค่ะ แล้วก็บริการหลังการขายในเรื่องของการเคลมฟิล์มอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บข้อมูลของลูกค้าเอาไว้ เจ็ด ปี ถ้าอย่างเช่นใบรับประกันลูกค้าหาย ก็ยังสามารถ เช็คประวัติเช็คข้อมูลได้ แต่ลูกค้าจะต้องมีแบบข้อมูลตอนที่มีกล่องใบรับประกันนะคะ ส่งเข้าไปที่บริษัทฟิล์มเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลช่วยลูกค้าอีก
อ๋อ คือคือคือเขาเก็บประวัติไว้เจ็ดปีเลยใช่ไหมสมมติเราเคยมาติดที่ร้านกรอกประวัติรับประกันไว้ที่ร้านทางร้านส่งข้อมูลไปนะครับข้อมูลตรงกันเขาก็เก็บใส่ประวัติไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันหนึ่งมีปัญหาฟิล์มนะครับลอกล่อนแตกลายงาอะไรอย่างนี้ก็เคลมได้
ใช่ค่ะ อย่างถ้าไม่มีใบรับประกันอยู่ก็อาจจะใช้เวลาในการค้นข้อมูล นานนิดนึงก็แต่ว่าข้อมูลของลูกค้าไม่หายแน่นอน ถ้าลูกค้าเขียนใบรับประกัน แล้วก็มีการส่งเข้าไปที่บริษัท
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันคือคำถามที่เพื่อนผมเนี่ยถามมาเยอะที่สุดเลยคือว่าถ้าสมมติเขาจะเริ่มติดฟิล์มเนี่ยเขาจะมีการเลือกยังไงหลักในการเลือกก่อนจะติดฟิล์มควรจะรู้อะไรบ้าง อ่า
ก็หนึ่งดูว่าเราใช้งาน ช่วงเวลาไหน อาจจะเป็นเวลากลางวันมากกว่ากลางคืน หรือว่ากลางคืนมากกว่า มีเดินทางต่างจังหวัดไหม เพราะว่าเดินทางต่างจังหวัดถนนบางช่วงไม่มีไฟ มันก็จะขับลำบากในเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาฝนตกหนัก
อ๋อ
ตัวนี้ในเรื่องของการเลือกความเข้มฟิล์มเราดูในการใช้งานประมาณนี้
โอเคอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องดีกว่าเนาะพอดีผมเห็นมันมีชาร์ตฟิล์มให้เลือกด้วยนะครับตรงนี้อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าช่างทำงาน นี่วันนี้มารบกวนนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันดีกว่า
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
นี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี้ติดฟิล์มกำลังติดกันอยู่ นะครับนี่ติดเอาผ่านด้วย โอเคครับ
เชิญค่ะเชิญดูตัวอย่างได้ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม โอเค
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างฟิล์มนะคะ จะมีเฉดสีให้เลือก ดูว่าความเข้มที่ลูกค้าต้องการ จะดูประมาณความเข้มเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วแตกต่างกันออกไปก็จะมีแบบมีเงาสะท้อนแสงหรือไม่มีเงาสะท้อนแสงค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่อันนี้อะไรตู้อะไรทำไมเยอะแยะเลย
อ๋อ เป็น รางวัลค่ะ ที่เราได้รับมาค่ะ
อ๋อ ไปแข่งที่ไหนมาครับหรือได้จากที่ไหนมา
อ่าส่วนจะได้จากทางบริษัทลามิน่าค่ะ บริษัทเทคโนเซลเฟที่เขาจะประเมินการทำงาน อาจจะแบบลูกค้ามีการ ข้อมูลอาจจะมีแบบ ส่งข้อมูลไปแล้ว
อ๋อคือเขาเก็บ database เรื่องของคำชมเชยอะไรสถิติเอาไว้งี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเคอะมากลับมาเรื่องฟิล์มเราต่อเนาะก็เมื่อกี้ที่ถามกันข้างนอกเนาะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับพอดีวันนี้มาไม่ได้เตรียมตัวเลยต้องขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
<laughs> โอเค ก็อันนี้เป็นฟิล์มใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเราติดคำถามไว้ว่าเอ่อถ้าให้พี่แนะนำวิธีติดฟิล์มให้หน่อยเนี่ยพี่จะมีวิธีการแนะนำยังไงนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เว้นต้นรถเป็นสีอะไรคะ
รถเป็นสีขาว
เป็นสีขาวอยากให้ฟิล์มออกเป็นกลมกลืนกับสีรถหรือว่าออกเป็นแบบดูดุดุ ดูเข้มเข้ม
อ๋อมันเรื่องมันเรื่องได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือ ในส่วนตัวชอบดุดุเนาะมีสีไหนที่ติดแล้วดุแล้วหล่อบ้าง
ชอบ ก็จะมีเป็นโทนสี charcoal ค่ะรอบคันก็ติดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแล้วจะดูดุดูเข้มค่ะแล้วก็อย่างชอบบานหน้าเข้มๆก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ก็จะเข้มเข้ม
ค่ะเป็นสี charcoal
อ๋ออันนี้ก็จะเข้มน้อยลงมาหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะจะเข้มเพื่อที่ว่าบานหน้าจะได้ดูสว่างขึ้น
อ๋อ โอเคมาหน้าดูสว่างขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าผมชอบแบบสีกลมกลืนนะ
สีกลมกลืนก็จะเป็นแบบมีสะท้อนแสงค่ะถ้ารถสีขาวนะคะติดเป็นฟิล์มแบบมีสะท้อนแสงจะกลมกลืนกับสีรถนะคะแล้วก็การกันความร้อนจากแสงแดดจะกันได้ดีกว่าโทนที่เป็นดำดุค่ะ
อ๋อคือทางร้านก็ติดเอาไว้ให้ดูแบบไล่สีเลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดู
ใช่ค่ะมีความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็แบ่ง อันนี้แบ่งเป็นซีรีส์นะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าที่ต้องการเน้นในเรื่องของอุปกรณ์ระบบนำทางต่างๆอย่าง search Google ระบบนำทาง จี พี เอส ค่ะจะมีฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลนะคะเป็นรุ่นดิจิตอลเซรามิก
อ่าเป็นดิจิตอลเซรามิก
ค่ะตัวนี้ก็คือ ติดแล้วจากข้างในมองออกมาจะดูสว่างข้างนอกมองเข้าไปจะดูเข้มแล้วก็ไม่บล็อกสัญญาณ
อ๋อโอเคอย่างนี้นี่เองครับแล้วเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้คือเออจริงๆอ่ะผมรู้มาว่าฟิล์มเนี่ยพอใช้ไปสักพักใช่ไหมมันจะมีการเสื่อมคุณภาพ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วทีนี้เพื่อนผมเนี่ยเขาที่มาติดฟิล์มกันถูกไหมเขาสงสัยอันหนึ่งมากเลยคือเขาสงสัยว่า เฮ้ยฟิล์มติดแล้วเนี่ยมันต้องดูแลรักษาไหมหรือติดเฉยๆ เออเดี๋ยวมันอยู่ดูแลดูแลความร้อนในรถเราเองนะครับคือเราควรจะดูแลรักษามันยังไงครับหลังจากที่เราติดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะในการดูแลรักษานะคะเราจะแนะนำลูกค้าห้ามใช้น้ำยาที่มีส่วนผสมของสารแอมโมเนียหรือว่าเป็นสารต่างๆมาเช็ดถูบนเนื้อฟิล์มเพราะจะมีผลทำให้ฟิล์มให้สารกันรอยขูดขีดของฟิล์มค่ะหลุดลอกออก
อ๋อพวกสารแอมโมเนียนี้อย่างเช่นอย่างเช่นอะไรครับ
เป็นพวกน้ำยาเช็ดกระจกอะไรพวกนี้ค่ะที่มีส่วนผสมของสารพวกนี้ให้ใช้แค่ผ้าสะอาดหรือเป็นกระดาษทิชชู่นิ่มๆเช็ดบนเนื้อฟิล์มก็พอค่ะ
อ๋อถูแรงได้ไหม
ถูแรงได้ค่ะแต่ต้องเป็นทิชชู่นิ่มๆนะคะที่ไม่มีฝุ่นผงอะไรพวกนี้
อืมว่าถ้ามีฝุ่นมันก็ยังข่วนแล้วได้
ติดฝังอยู่ จะทำให้ทำให้ฟิล์มเป็นรอยจากการขูดขีดได้
ก็คือไม่แนะนำไม่ใช้พวกน้ำยาเช็ดกระจกถ้าจะเช็ดจืเช็ดฝั่งนอกฝั่งในฟิล์มเนี่ยไม่ควรจะใช้น้ำยาเคมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อแสดงว่าผมเข้าใจถูกแล้ว <laughs> โอเคครับแล้วอย่างนี้ครับคือมันจะมีอันหนึ่งนะครับที่เพื่อนผมถามเยอะอีกนะครับมันจะมีอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมสังเกตเห็นอันนี้มันจะมีเออมันจะมีรหัสฟิล์มตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ
มีรหัสฟิล์มตรงนี้นี่อันนี้ฟิล์มฟิล์มนี้ใสหน่อยมีรหัสฟิล์มตรงเนี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยเราสามารถลบออกได้ไหมคือบางทีเนี่ยมันมันมันติดกันร้อนก็โอเคแหละแต่เพื่อนผมมันขี้รำคาญอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเห็นอะไรนี่เนี่ยนะมันรู้สึกรำคาญอยากจะลบออกเนี่ยลบได้ไหม
ลบได้ค่ะ เบื้องต้นลูกค้าตรวจสอบดูรุ่นฟิล์มแล้วก็รหัสฟิล์มนะคะ ว่าตรงกับรุ่นที่เลือกไหม แล้วให้ทางร้านจัดการลบให้ในวันนั้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ฟิล์มแห้ง
อ๋อคือลบตั้งแต่ได้วันที่ติดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลบหลังจากที่เราตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้ว สามารถให้ทางร้านนะคะ ลบตัวหนังสือตัวนี้ได้เลยค่ะ แต่แนะนำว่าไม่ให้ลบหมดนะคะ
อ๋อ
ให้เหลือไว้สักหนึ่งจุดนะคะ เพื่อตรวจสอบในอนาคตค่ะว่าฟิล์มที่เราติดเป็นรุ่นไหน เพราะว่าฟิล์มมันจะมีรหัสรุ่น แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อสมมตินะผมแบบวันออกผมก็ยังไม่รำคาญหรอกแล้วบังเอิญนะติดจากร้านที่ไปใช่ไหมเป็น Family Film เมืองทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออผมว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเมียบ่นเออแฟนบ่นโอ้โหตัวเองติดฟิล์มอะไรมีลายๆเงี้ยไม่ชอบ สมมติติดจากร้านพี่เนี่ยขี่มาให้ลบวันหลังได้ไหม
ได้ค่ะ หรือเป็นร้านที่เป็นศูนย์ลามิน่าใกล้บ้านก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ให้สามารถเข้าไปให้เขาลบให้ได้
คือถ้าเป็นศูนย์ลามิน่าเนี่ยเขามีวิธีลบของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมซึ่งปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
อื
ซึ่งน้ำยานี้ก็จะเป็นน้ำยาจากทางบริษัท
ม
ลามิน่าให้มา
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
บริษัท ฟิล์มเทคโนเซลค่ะ
ถ้าอยากชัวร์มาลบที่ร้าน
ได้ค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดลบเองอะ
เพราะว่า ลบเองมันอาจจะมีคราบของน้ำยาคราบของหมึกค่ะ มีตกค้างอยู่จะเป็นคราบดำๆอาจจะลบไม่เกลี้ยง
อ๋อ
ตัวนั้นถ้าสะดวกนะคะ แนะนำไปให้ที่ร้านลบให้โดยโดยช่างก็จะสะดวกกว่าค่ะเพราะว่าลบมันจะ
อ๋อจะดีกว่า
หมดเกลี้ยงมากกว่าค่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าลบแบบบางทีออกไม่หมดจะมีคราบหมึกเป็นดำๆเป็นคราบๆอยู่บนเนื้อฟิล์ม
ก็ไม่สวยอีกทีนี้โดนโดนแฟนบ่นหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
อ่าแล้วก็อยู่นี้อยู่เมืองทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมวันนี้ผมมาถามเนี่ยก็ขายของหน่อยว่าร้านร้านพี่ผ่องเนี่ยเออร้าน Family ฟิล์มประดับยนต์เนี่ยครับมีดีอะไรทำไมต้องมาติดที่นี่
เบื้องต้นเลยก็คือเราจะดูแลเหมือนกับรถของเราเองนะคะ ดูแลลูกค้าให้ลูกค้า happy การแนะนำฟิล์มเราจะดูที่ ลูกค้าชอบเป็นหลัก แล้วก็การใช้งานอย่างเช่นบางทีลูกค้ามีอายุหน่อย เราจะไม่แนะนำติดฟิล์มเข้มมากเกินไป เพื่อที่ว่ากลางคืนลูกค้าจะได้ขับมองมาสบายตา
อ๋อ
จะให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลือกฟิล์มก่อน แต่เราจะมีให้คำแนะนำได้ว่าแตกต่างกันยังไง ค่ะจะดูแลเหมือนกับเป็นรถของเราเองเพราะเราไม่อยากจะให้ลูกค้าแบบ ต้องลอกเปลี่ยนฟิล์มบ่อยๆแล้วดูแลการหลังหลังการขายเราจะมีการเก็บบันทึกข้อมูลของลูกค้าถ้าลูกค้าติดจากเรานะคะ ส่วนหนึ่งเราจะมีเก็บข้อมูลเก็บประวัติลูกค้าว่าลูกค้าติดเป็นฟิล์มรุ่นไหนเบอร์ไหน อย่างเป็น ฟิล์มลามิน่าเราก็จะมีประสานกับทางบริษัทให้อย่างเช่นลูกค้าใบรับการหายลูกค้าบอก ทะเบียนรถหรือหมายเลขตัวถังรถเราสามารถช่วยเช็คลูกค้าเช็คได้ว่า ติดไปเมื่อไหร่แล้วเราประสานกับทางลามิน่าให้ว่า
อ๋อ
ลูกค้าประวัติการติดตั้งแบบนี้นะเราก็ให้เขาส่งตัวสำเนาของใบรับประกันมาลูกค้าก็ทำการเคลมได้เราดูแลให้ในเจ็ดปีเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อคือคือถ้าสมมติว่าติดร้านจากร้านพี่ถูกไหมแล้วลืมใบหายอะไรเงี้ยแต่จำได้ว่าติดที่ร้านพี่ที่แฟมิลี่ใช่ไหมพี่ก็เช็คให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออุ้ย work เลย
เราจะมีการเก็บข้อมูลให้ลูกค้าด้วย
อ๋อ โอเคครับผมทวนอีกครั้งได้ไหมร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่
จะได้มาถูก
ฝั่งตรงข้ามกับเมืองทองธานีค่ะถ้ามาจากทางด่วนลงทางด่วนวนมาทางฝั่งปากเกร็ดนะคะพอผ่านโรงเรียนคลองเกลือมาร้านจะอยู่ ถัดจากโรงเรียนคลองเกลือเลยค่ะจะมีป้ายหน้าร้านเป็นป้ายสีน้ำเงินเป็นฟิล์มกรองแสงลามิน่าอยู่ด้านหน้าร้านเลยค่ะหรือว่าใช้
อ๋อ ครับ
Google Map ก็สามารถพิมพ์ Family Film ประดับยนต์ก็จะนำมาที่ร้านได้เลย
โอเคครับผมมีเบอร์ร้านไหม
มีค่ะเบอร์โทร
เผื่อเผื่อโทรโทรมาถามก่อน
ค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ดถึงแปดค่ะ
โอเคครับผมไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ผ่องมากนะครับกับร้าน
ค่ะ
Family Film ประดับยนต์นะครับเมืองทองเนาะถ้าเอ่อใครชอบนะครับบริการนะครับชอบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีปัญหาเรื่องติดฟิล์มนะครับอยู่ในละแวกแถวแถวแจ้งวัฒนะเมืองทองนะครับมาใช้บริการได้นะครับพี่บริการเต็มที่ผมชอบมากเลยที่พี่บอกว่าเอ่อถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยพี่จะรู้ว่าเขาสายตาไม่ค่อยดี
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนะนำติดฟิล์มที่มันไม่ค่อยเข้มมากอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ